อ๋อเชื่อเชื่อเชื่อ สวัสดีครับ อืม ก็ คลิปจะทำอีกแล้ว นะครับ โฆษณาหน่อยนะครับ เรามีคลาส eBay Amazon นะครับ แล้วก็ Startup Dropship to เอฟ บี เอ Your Brand นะครับ อ่ะ คลิปนี้บังเอิญบังเอิญ ผมก็นั่งดูไปเรื่อยไปเรื่อย นี่เห็นสิ่งนี้นะครับ ถือว่า basic มาก แต่ก็เป็นแบรนด์เขานะ แต่ว่านาฬิกาเป็นนาฬิกาที่แบบ basic โคตรๆอะ โคตรๆ basic อะ อ่ะ ขายในราคา สิบสามจุดเก้าเจ็ด ดอลลาร์ ก็ตีไป สิบสี่ เหรียญน่ะ ก็ อืม ใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่ นะ นาฬิกาสไตล์นี้ซึ่ง ดูแบบ ดูด้านหลังก็น่าจะนึกภาพออกนะฮะ ผมว่าหลายๆคนก็คุ้นตาอยู่นะครับ แล้วขายดีไม่ดี มาดูซิ ขายดีไม่ดีนะครับ กดที่ เจ เอส นะครับ ปั้ง ดูซิ ขายดีไม่ดี ครับ เอาไม่ใช่ตัวนี้ซะงั้น เอ๊ะ ทำไมไม่ใช่ตัวนี้ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันเป็นตัวนี้อยู่ โอเค รีบกดไป มันยังโหลดไม่เสร็จเลย หรือเป็นเพราะเป็นแบรนด์ Travelway ครับ มันเลยขายดีมาก อ๋อ โหลดไม่เสร็จเลยอะ เอาใหม่ ให้มันโหลดก่อนแป๊บหนึ่ง มันกำลังหมุนหมุนติ้ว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 อยู่ หมุนอยู่ รอมันหมุนเสร็จก่อน ค้างอยู่ มันค้าง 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 ไหนค้างยังพี่ โอ้ฝรั่งรีวิวเยอะมากเลยอะนะครับ อ่าหยุดแล้ว อ่ะเรากดดูซิ มันจะเป็นตัวนี้ไหม อ๋อไม่มีทั้งนั้น เมื่อกี้ผมกดมันมีอ่ะ นะครับ ขายดีเวอร์ เดี๋ยวนะ แบ็กกลับไปก่อน กลับไปหน้ามันก่อน อ่าแล้วก็ลงมา อยู่แถวๆนี้แหละอ่าเจอแล้ว นะครับอ่าแล้วก็กดใหม่ จึ๊บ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  เอ้าเมื่อกี้มีสี่ห้าคนเหลือคนเดียวเฉยเลย ไม่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วนะครับ ก็ตก นาฬิกาแค่นี้ ตกขายได้เดือนหนึ่งพันห้าร้อยชิ้นเลย เฉลี่ย นะครับไม่ถูกด้วยนะ สิบสามจุดเก้าเจ็ด ก็ตกไปสิบสี่เหรียญ นะครับ น่าสนใจ หาซะงั้น นะลองหาไอเดียดูนะฮะตัวนี้ก็น่าสนใจ พอสมควร อืมนาฬิกาสไตล์ดีเบสิกมากๆก็เท่านี้ก่อนจบคลิป จบแล้ว ทางบ้านก็ถ่ายทอดสดสวัสดีครับ